ต่อด้วยทันเกมกับคุณประภาพรชวนาสิรินะคะ เย็นวันนี้แล้วค่ะที่นักตบสาวไทยก็จะเดินทางถึงประเทศไทยนะคะหลัง 3 นัดสุดท้ายทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งก็แสดงให้เห็นความมีสปิริตแล้วก็ความทุ่มเทของพวกเธอจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นหัวจิตหัวใจนักสู้จริงๆนะคะพวกเธอบอกว่าแม้ว่าจะไม่สามารถไปโอลิมปิกได้นะคะแต่ว่าพวกเธอก็พร้อมสู้นะคะทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปดูการต้อนรับของนักกีฬาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะที่มีการเตรียมการไว้พอสมควรเลยนะคะเพราะว่าคาดการณ์ว่านักข่าวนั้นจะไปทำข่าวกันอย่างหนาตานะคะไปดูการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกก่อนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะบุรีรัมย์สามารถเก็บ3แต้มแรกได้ใน4นัดหลังสุดนะคะด้วยการสามารถเอาชนะบางกอกกลาสไป2-0ค่ะ โดยเกมเมื่อวานนี้นะคะบุรีรัมย์นั้นบุกไปเยือนบางกอกกลาสที่ลีโอสเตเดียมนะคะสู้กันสนุกค่ะ
ชกไปเองทำไปเองไม่เป็นไรแล้วตรงนี้เอามาถึงโกซุนกีโอ้โห
นาที 37 ทีมเยือนออกนำก่อนจากโกซูกิค่ะ
ไม่ล้ำหน้าก็เป็นตัวผู้นำของทางบุรีรัมย์นะครับ
และปราสาทสายฟ้านะคะมาได้ประตูย้ำชัยชนะจากอนาวินจูจีน
บอลยาวของตัวไทยนาวิน
แม้ช่วงท้ายเกมบุรีรัมย์จะเหลือ 10 คนเมื่อสุรัตน์สุขะไปถูกไล่ออกนะคะแต่ว่าบางกอกกลาสก็บวกสกอร์เพิ่มไม่ได้ค่ะ
โอ้โห 2-0เลยครับโอ้โหยิงเฉียบขาดจริงๆครับนาวิน ขอ
จบเกมนะคะบุรีรัมย์บุกมาชนะบางกอกกลาส
ไล่ให้หรือไม่บอลมาถึง ตัดลั่นไปแล้วครับจากที่จะ
2-0 บุรีรัมย์ขึ้นที่3ค่ะส่วนบางกอกกลาสตกมาอยู่อันดับที่4นะคะ
แต่สุรัตน์นะครับโกสิงก็
ราชบุรีมิตรผลปลดล็อกได้สำเร็จค่ะหลังจากที่ชนะ5นัดหลัง จากที่ชนะนัดแรกใน5เกมหลังสุดนะคะราชันมังกรนั้นเปิดบ้านถล่มพัทยาไป 6-0 นะคะจากการทำแฮตทริกของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยานนิกยาโล2ประตูและการทำเข้าประตูตัวเองของสุพนันบุรีรัตน์ค่ะราชบุรีมิตรผลมี 21 คะแนนนะคะส่วนพัทยาแพ้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันและมิลอสโจสิกกุนซือนั้นก็ประกาศว่าอาจจะลาออกจากการคุมทีมค่ะ ขณะที่แบงคอกนะคะเปิดบ้านถล่มศรีสะเกษไปมากมายถึง 6-1 ค่ะเจ้าถิ่นนำก่อน 3-0 จากเจซี่จอนดราแกนบอสโควิชและมาริโอยูลอฟสกี้ค่ะ แต่ศรีสะเกษตีไข่แตกจากการหม่งซ้ำของกาฟาดูโรซินมี่นะคะและแบงคอกก็มาบวกเพิ่มอีก3ประตูจากดราแกนเจซี่จอนและก็เลอันโดตาตู้นะคะแบงคอกมี31แต้มเป็นรองจ่าฝูงตามหลังเมืองทอง2แต้มเท่าเดิมค่ะ เมื่อวานนี้ในเกมที่พลิกล็อกพอสมควรเลยนะคะราชนาวีเจอกับชลบุรีค่ะทั้ง2ทีมผลัดกันทำประตูเริ่มจากเกริกฤทธิ์ทวีการทำประตูให้ชลบุรีนำก่อน จากนั้นเป็นอังเดรหลุยเลเต้ตามตีเสมอให้กับเจ้าถิ่นนะคะ อังเดรหลุยสร้างความปั่นป่วนพอสมควรค่ะและหลังจากนั้นแอดดิสันอัลเวสทำประตูให้ ราชนาวีนำเป็น 2-1 แต่โรดริโก วาลิจิโออดีตนักเตะของราชนาวีนะคะมงทีมเก่าตีเสมอให้กับชลบุรีเป็น 2-2 สุดท้ายแองเจโลมาชูก้าเป็นฮีโร่ให้ราชนาวีพลิกชนะชลบุรี 3-2 ขึ้นมามี 15 คะแนนอยู่ที่ 13 นะคะตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีกตอนนี้นะคะเมืองทองนำเป็นจ่าฝูงมี 33 คะแนนค่ะ ตามมาติดๆด้วยแบงคอกนะคะ อันดับที่ 3 เป็นของบุรีรัมย์ที่เก็บ 3 แต้มได้แล้วนะคะบางกอกกลาสอันดับที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 5 เป็นของสุโขทัยทีมที่ได้ฉายาว่าน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ค่ะ